เริ่มแล้วนะจ๊ะเมืองพัทยา หาเสียงกันละ วันนี้เข้ามาในซอยกอไผ่นะ บ้านของเราอนาคตของเรา นี่จะได้เลือกนายกเมืองพัทยาคนใหม่แล้วเหรอเนี่ย โอ้ยเนาะ เสีย003ตอนนี้ซอยกอไผ่พัทยาติดนะครับซอยกอไผ่ยังกอไผ่3ติดนะจ๊ะ ตรงนี้เริ่มแล้วนะคะการหาเสียงของคนพัทยาเพื่อเมืองพัทยา บ้านของอนาคตของเรา
ฝากด้วยนะครับ
ขอบใจจ้ะ
คุณนิรันดร์ครับผม
ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะจ๊ะ <laughs> เลือกนายกเมืองพัทยาแหละนะ โอ้ย เขาแจกอะไรลุงเนี่ย นิรันดร์วัฒนานะคะ เสียกระเป๋านะคะ ของไทยร่วมใจนะจ๊ะ และหน้ากาก โอเคนะคะมีเป็นสีสันของซอยกระไผ่นะคะ เริ่มแล้วนะคะการหาเสียง นายใครจะเป็นนายกเมืองพัทยาคนใหม่ รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ กระเป๋าผ้าจ้ะ คุณนะจ๊ะ คึกคักใหญ่เลยโอเคนะคะแม่งุนเจ้าตามสั่งตามใจเปิดแต่กลางคืนนะจ๊ะนะจ๊ะ